ได้อีหลีบ่ ได้อีหลีบ่
ถ้าบ่รักษาสัจจะนะ
โอ้ย
บ่ให้ก็ได้นะ
แม่น
พูดเสมอย้ำอยู่ตลอด ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นเสมอกับคนดีพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ และขอบพระคุณไปยัง FC น้องไรอันที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาเช่นเดิมครับ มื้อนี้ครับ มีแต่เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้น มีแต่สิ่งดีๆ มานำเสนอพี่น้องครับ ก่อนสิเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นหลักของเฮานะครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนนิดนึงเนาะพี่น้อง ขนบธรรมเนียมของเฮาที่ปฏิบัติมานะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งหยุดพักผ่อน 1 วันนะครับ ก่อนมื้ออื่นสิเดินทางไปทำการแสดงที่นะครับ หนองบัวลำภูพี่น้องครับ ศรีบุญเรืองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เตรียมตัวไว้นะครับ มื้ออื่นนะครับ ส่วนพี่ไรอันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ให้รายการเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าไปเฮ็ดธุระปะปังส่วนตัวบ้างอิหยังบ้างนะครับ จนถึงวันที่ 8 นะครับพี่น้องครับ ก่อนที่เริ่มงานที่นะครับหัวหินนะครับ บางผู้บางคนเพิ่นว่าถ้าสิพูดเรื่องอุ๋งอิ๋งก็เอาแต่เรื่องอุ๋งอิ๋ง อย่าเอาผู้อื่นมาเกี่ยวมาเว้า เพิ่นว่าพี่น้องครับ อันนี้ผมแค่ประกาศการประกาศงานไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะช่องเรานะครับต้องอธิบายไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ช่องของเฮานะครับมีทั้ง FC อีหล่าและ FC คนอื่นนะครับ FC น้องไรอันก็หลายนะครับ เข้ามาให้กำลังใจอีหล่า เข้ามาเบิ่งบ่าวโด่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบ่ว่ากันนะครับ แค่ประกาศการประกาศงาน แจ้งข่าวแจ้งข่าวของเพิ่นให้ทราบเฉยๆนะครับพี่น้องครับ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นนะครับพี่น้องครับว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคนดี ประพฤติดีปฏิบัติดีพี่น้องครับ และคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เห็นแล้วสุดตื้นตันสุดจะประทับใจ เหตุการณ์เรื่องราวมันเป็นมาจั่งใด เดี๋ยวไปฟังจากปากเพิ่นก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ FC ทางชัยภูมิเมื่อวานนี้พี่น้องครับ ไปครับ
แม่ใส่ซองไว้แล้วเนาะ
ใส่แล้วค่ะ
เขียนชื่อไว้แน่
เขียนว่าจังใด
เอาชื่อแม่ชื่อหยังซั่น เออ เพราะก็สิเอาให้อีหล่ามื้อแลง
ถวายวัดอาตมา 500 กว่าตัวนะ
เพิ่นมีใบประกาศแม่อยาก
ให้เงินผู้ขาแม่นน้อยๆ
ฮะ
เพิ่นมีใบประกาศแม่อยากอาย
โอ้ เพิ่นบ่ได้ประกาศดอก
ใจดีเนาะ
พอดี
บอกว่า FC
เพิ่นใจดีไปใส่เพิ่น
FC ชัยภูมิเนาะครับ
เจอปี
ตามตั้งแต่วันแรกมันเด้งขึ้นมาดึง ดึง ดึง
กด
กดหนีไงก็ไม่ ตอนแรกเราไม่รู้เรื่องหรอก จนเดี๋ยวนี้ละ
คือหัวงอกหัวล้านพ่อ
บอกว่าเป็นจังซี่เด้อ แม่ที่ว่าให้ฟัง
เออ เว้าโลดแม่
แม่บอกว่า อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ช่วยพี่ท็อปเทนหน่อยนะ พี่ท็อปเทนเขาอีก 2 เดือน เขาสิลงบัญชีเป็นข้าราชการน่ะ
โอ้
วันนี้ได้พอดี เออ แม่ที่ให้ 5,000 แม่ว่าจังซี่
โอ้
แม่เป็นคนรักษา
มื้อนี้ให้ราง มื้อนี้ให้รางวัล 5,000 สาธุ สาธุ
ก็ว่าไว้จังซั่นเด้
แม่บอกชื่อโลด เพิ่นสิได้ระลึกฮอด บอกชื่อโลด แม่หยัง
แม่ต้อย
แม่ต้อยชัยภูมิ
บ้านหนองยางลังกา
เอาแม่ต้อยชัยภูมิก็ได้ครับผม
ค่ะ แม่ต้อยชัยภูมิ
แม่ต้อย เอ้ย แม่เขียนหน่อย แม่ต้อยชัยภูมิป๊าด
ค่ะ
อีหล่าได้รางวัลแล้วมื้อนี้
จ้า บอก
หาก็เห็นตัวจริงมื้อนี้ครับ ครับ ผมติดตามตลอด
บ่ โอ้
โอ้ย เว้าให้ฟังหลาย
ห่าแดกดาก
โยมสุภาพรรักชาติ
ผมกำลังสิย่างมา
นี่แหละคือสัญลักษณ์ของเรา
ผมกำลังสิย่างมาเบิ่งอัน พี่น้องเพิ่นสาดหลายๆ
ครับ
เนี่ย
สาธุ สาธุเด้อแม่ ขอให้เจริญเจริญ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการ
จริงๆ บ่ให้ก็ได้เนาะ
ยืนคู่กันแน่ เอามา มา
บ่ เอา
บ่เป็นหยัง
คนโยมเนาะ
ผู้เดียวพอ
อ่ะ
อันนั้นแม่อะไรนะ จะไปออกประจำการแม่สาย
โอเค
โอ้ ไม่ใช่ แม่สายหยุด
ได้อีหลีบ่ ได้อีหลีบ่
ถ้าบ่รักษาสัจจะนะ
โอ้ย
บ่ให้ก็ได้นะ
แม่น
คันบ่เห็นหน้ากันเนาะ
คันบ่ให้เด้อ สิเว้าให้ฟัง มันก็สิอยู่ในใจเฮาตลอดไป
แม่น
เอาอีหลี
แม่น
หมู่เฮาได้เว้าหยังนี่ต้องได้ทำ
โชคดีเด้อ
บ่ว่าแต่เว้านำอุ๋งอิ๋ง เว้านำไผก็คือกัน
แม่น แม่น
ถ้าสมมุติว่าเฮาได้แล้ว เฮาบ่เฮ็ดตาม มันสิอยู่ในใจเฮาตลอดไป
จ้า
คันมา
คันว่ากินก็กินบ่แซ่บหั้นนะเออ
เนาะ
อีหลีได้แม่
มาพ้อลูกเนาะ
สาธุ เป็นจังบุญ บ่แม่น
ได้กอด
บ่แม่นอันเพิ่นส่งให้ผมมาบ่
เออ เทวดาส่งให้เจ้ามา
บ่แม่นลาวส่งให้มาบ่
จ้า
เอาอีหลีเด้
เออ กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยย่างมา
ปกติผมบ่ลงแต่รถมันฮ้อน ผมก็นั่งเล่นเปิดพัดลมอยู่หั่น อีหยังว่าโดนให้ผมมา
จ้า
เอา เอา ขอบคุณหลายๆ ครับแม่
ตลอดเด้อ
ค่ะ ค่ะ
คนเฒ่าแล้ว เรียกแล้วก็บ่ต้องมาดอกเด้อจ้า นอนโลดจ้ะ
เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องครับ ได้เบิ่งได้เห็นมาแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คลิปเต็มๆ ไปเบิ่งได้ที่ช่องพ่อกานต์ชัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปฟังเรื่องราวมันเป็นมาจั่งใดนะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อกานต์ชัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ที่ได้นำคลิปดีแบบนี้มาให้พี่ให้น้อง ให้เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งได้เห็นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งนะครับผมจะพูดเสมอย้ำอยู่เสมอนะครับว่า คนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีเท่านั้นนะพี่น้องนะ ถึงจะบังเกิดปาฏิหาริย์แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แม่เพิ่นเชื่อนะครับ ในตัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งและได้เอ่ยวาจา ได้กล่าวไว้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่หลายผู้หลายคนบอกว่ามันเหลือจะเชื่อ และเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นกับตัวเด็กน้อยคนนี้ เรื่องราวแบบนี้เฮาสิเห็นมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามานะครับ เฮาเห็นมาเรื่อยๆ แม่คนนี้คือกันครับพี่น้องครับ เพิ่นมาถึงจะไม่ได้เจออุ๋งอิ๋ง แต่ในเมื่อเพิ่นได้กล่าวได้บอกไว้แล้วนะครับ เพิ่นก็เลยต้องทำตามที่ตัวเองพูดตัวเองกล่าวไว้ สัจจะนี่แหละครับ ที่เพิ่นบอกว่า ถ้าบ่มีสัจจะ มันก็บ่ได้ เพิ่นว่าพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้มันแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิเชื่อก็แล้วแต่ บ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ เราไม่บังคับใครให้เชื่อและเห็นในสิ่งที่เราพบ ในสิ่งที่เราเจอ ในสิ่งที่เฮาเห็นในตัวเด็กคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ เจ้าไปกล่าววาจาอยู่ไสก็อย่านะครับ ถ้าคุณมีสัจจะนะครับ คุณก็สิได้นะครับ เช่นกันครับพี่น้องครับ ทุกมื้อนี้เห็นบ่ครับ เป็นหนี้เป็นสินกัน ยืมเงินยืมทองกันเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าคุณมีสัจจะนะครับ บอกว่ามื้ออื่นสิเอาไปคืนเด้อ ถ้าคืนปุ๊บนั่น เจ้าหนี้เพิ่นก็ว่า โอ้ เพิ่นนี่ดีเนาะ พะนะ อยากให้ยืมอีกเด้ เป็นแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ อยากให้เห็นในโลกแห่งความเป็นจริงคือสัจจะนะครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นว่ามันดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แหละครับพี่น้องครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้ว อาจจะบ่ถืกบ่ควรบ่สุภาพ ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปครับ